สหรัฐหนุนอินเดียรบจีน ดันอาเซียนเลือกข้างแตกสามัคคี วันที่ 17 พฤษภาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก มาดูสถานการณ์เรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ สื่อของรัสเซียทั้งทาสทั้งรัสเซียทูเดย์และสปุตนิกรายงานคำพูดของรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียสเกลาฟลอฟนะคะ เขาพูดในงานการประชุมสโมสรการทูตวัฒนธรรมไร้พรมแดนในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา มีสมาชิกหลายประเทศเข้าร่วมฟังทั้งจาก ยูเรเซีย ยูเรเซียก็คือกลุ่มประเทศที่เป็นสหพันธ์สหภาพยูเรเซียนะคะ ในย่านยุโรปกับเอเชีย เขากล่าวว่าชาติตะวันตกกำลังก่อให้เกิดความตึงเครียดระหว่างอินเดียและจีนด้วยการทำให้พวกเขาต้องเผชิญหน้ากัน เขาพูดถึงสถานการณ์ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก บอกว่าการพัฒนาปัจจุบันในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนั้น ชาติตะวันตกได้เริ่มเรียกร้องให้ภูมิภาคอินโดแปซิฟิกกำหนดนโยบายต่อต้านจีนอย่างชัดเจน อันนี้เห็นชัดมาเป็นปีๆเลยนะคะ นับตั้งแต่สมัยของอดีตประธานาธิบดีไบเดนด้วยซ้ำ เขาบอกว่าตะวันตกคาดหวังจะทำให้เพื่อนบ้านและมิตรที่ดีของเราเขาหมายถึงรัสเซียนะ เป็นเพื่อนรัสเซียทั้งคู่ ก็คืออินเดียและจีนปะทะกัน ทั้งอินเดียและจีนเป็นสมาชิกบริกส์และใกล้ชิดสนิทสนมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับรัสเซีย ลาฟรอฟให้เหตุผลว่าที่สหรัฐทำเช่นนี้ก็เพื่อแบ่งแยกและปกครองสหรัฐต้องการมีอิทธิพลครอบงำเบ็ดเสร็จ The winner take all นี่เป็นรากฐานความเชื่อแบบตะวันตกนะคะ นอกจากนี้ประเทศตะวันตกกำลังพยายามลดอิทธิพลของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนในภูมิภาคนี้ด้วย ทำไมลาฟรอฟจึงพูดแบบนี้ นั่นคือเขากำลังพูดถึง สหรัฐนั่นแหละค่ะ เพราะว่ากลุ่มประเทศตะวันตกเนี่ยที่มีอิทธิพลมากก็คือสหรัฐ แม้ว่าวันนี้ดูเหมือนจะต่างกัน มีความไม่ลงรอยกัน แต่แก่นแท้ของท่าทีฝั่งตะวันตก ก็นำโดยวอชิงตันมาโดยตลอด อาเซียนเป็นกลุ่มประเทศ 10 ประเทศดำรงอยู่ตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ มีอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย ประเทศไทยเป็น center ก็ว่าได้ บรูไน เมียนมา กัมพูชา ลาว และเวียดนาม มีเป้าหมายส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจและความมั่นคงระหว่างสมาชิก ลาฟรอฟยังบอกอีกว่าเพื่อนร่วมงานชาวตะวันตกต้องการที่จะมีบทบาทสำคัญในภูมิภาคนี้ เขาต้องการบ่อนทำลายบทบาทสำคัญของอาเซียน ซึ่งเดิมนั้นวางบทบาทได้เหมาะสมกับทุกฝ่ายทุกคนมานานหลายทศวรรษ และมีพื้นฐานอยู่บนการก่อตั้งพื้นที่แห่งการสามัคคีกันของประเทศอาเซียนและพันธมิตรในการเจรจาทั้งในด้านการเมืองด้านความร่วมมือทางด้านทหารและการป้องกันประเทศ หลังจากสหรัฐเข้ามามีบทบาทมากขึ้น แต่การไปคนละทิศคนละทาง ภาพดูเหมือนว่ายังดีกันอยู่นะคะ แต่จุดยืนและนโยบายต่างประเทศที่เลือกข้างอิงหรือโปรอเมริกาก็ชัดเจนแล้ว หรือฝั่งที่โปรจีนโปรรัสเซียก็ชัดเจนด้วย ลาฟรอฟยังบอกอีกว่าประเทศตะวันตกเริ่มละเลยหลักการของฉันทามติทีละน้อยนั่นคือไม่สนใจมติส่วนรวมของกลุ่ม จะเอาอย่างนี้แหละแล้วก็ผลักดัน พยายามโน้มน้าวประเทศสมาชิกอาเซียนบางประเทศให้เข้าร่วมพันธมิตรในการเผชิญหน้า เช่นสหรัฐจัดตั้งกลุ่มหลายกลุ่มเลยนะคะในย่านนี้จัดให้เป็นแนวร่วมเพื่อต่อต้านจีนแทนที่จะเป็นพันธมิตรรูปแบบรวมเหมือนในอดีต กลุ่มที่ว่านี้ก็มีควอดก็ประกอบไปด้วยสหรัฐอังกฤษอินเดียญี่ปุ่น ต่อมาก็ตั้งออคัสอีกออคัสก็ประกอบไปด้วยสหรัฐออสเตรเลียอังกฤษแล้วก็มีไตรภาคีนาโตเอเชียอีกนาโตเอเชียเนี่ย เกาหลีเหนือเรียกนะคะนั่นก็คือ กลุ่มประเทศในเอเชียที่โปรตะวันตกมีสำนักงาน ใหญ่ของนาโตอยู่ที่โตเกียวมีใครก็มีญี่ปุ่นฟิลิปปินส์เกาหลีใต้ไตรภาคีเนี่ยมี สภาพหรือการแสดงออกที่เอาการเอางานมากในการต่อต้านจีนอย่างเปิดเผยลาฟรอฟเขาย้ำว่าสนับสนุนระบบความมั่นคงร่วมกันในภูมิภาคต่างๆและเขาก็พูดถึงยูเรเซียด้วยนะคะก็คือ กลุ่มยูเรเซียคือกลุ่มประเทศยุโรปรวมกับประเทศในเอเชียเป็นเกาะใหญ่ที่สุดในโลกนี้จะเห็นว่าเชื่อมต่อกันอยู่นั่นแหละค่ะที่รัสเซียให้ความสำคัญและราฟรอฟบอกว่าเขาสนับสนุนการรวมกลุ่มในด้านความมั่นคงอย่างเป็นเอกภาพภูมิภาคยูเรเซียเนี่ยมีความพิเศษเป็นแหล่งรวมของอารยธรรมที่สามารถอยู่ร่วมกันจำนวนมากและยังคงรักษาเอกลักษณ์เฉพาะและความเกี่ยวข้อง ในด้านต่างๆอย่างครบถ้วนในยุคปัจจุบัน คือโลกก้าวล้ำไปทางเทคโนโลยีสมัยใหม่ในยูเรเซียยังคงรักษามรดกทางวัฒนธรรมและสภาวะสังคมที่หลากหลายไว้ได้เขาย้ำว่ายูเรเซียขาดกรอบการทำงานในระดับทวีปกระบวนการรวมตัวจึงมีความจำเป็นในการสานผลประโยชน์ของมหาอำนาจต่างๆและอารยธรรมสำคัญในภูมิภาคให้สามารถดำรงอยู่ได้คือ จะต้อนรับของใหม่ก็ต้องไม่ทำลายของเก่าจริงๆในวันที่ประชุมเรื่องนี้เนี่ยลาฟรอฟพูดในแง่แนวความคิดเชิงภูมิรัฐศาสตร์ครบถ้วนนะคะ ยูเรเซียเอเชียแปซิฟิกเอเชียแปซิฟิกนั้นก็เน้นที่เอเชียใต้แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทุกวันนี้มีบทบาทสำคัญและมีสภาวะคุกรุ่นในด้านความขัดแย้งเชิงข้อพิพาทดินแดนนะคะจุดสำคัญที่กำลังเป็นที่จับตา คือสมรภูมิจุดว่าไฟใหม่ที่เอเชียใต้ที่ไหนล่ะคะศึกอินเดียปากีสถานไงเพิ่งประกาศขยายเวลาหยุดยิงเขาขยายเวลามาถึงแค่วันที่ 18 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะหมายความว่ายังคงมีความสุ่มเสี่ยงที่จะปะทะกันอีกวันนี้ปากีสถานมีสัมพันธ์อันดีกับจีนมากศึกทางอากาศล่าสุดบินรบจีนสอยบินรบตะวันตกของอินเดียได้เพราะแพ็กเกจบินรบเรดาร์ขีปนาวุธของจีนต่อมาจีนเร่งส่งบินรบรุ่น 5 นะคะ Stealth J35 ไปให้ปากีสถานก่อนเวลาต้อง 6 เดือนมัน ส่งสัญญาณบอกอะไรหลายอย่างแล้วก็บอกจุดยืนจีนด้วยว่าทางการทหารจีนพร้อมยืนเคียงข้างปาเลสไตน์แน่นอนแม้ว่าจะประณามกรณีก่อการร้ายในแคชเมียร์ก็ตามย่อมส่งผลให้เกิดความขัดแย้งระหว่างจีนและอินเดียในที่สุดปะทุได้นะคะจากจุดนี้แหละจุดที่จีนช่วยเหลือปาเลสไตน์รบอินเดียนอกเหนือจากข้อพิพาทพรมแดนแถวหิมาลัยซึ่งจะมีการกระทบกระทั่งกันบ่อยระหว่างทหารจีนกับทหารอินเดียจับตานะคะศึกอินเดียปากีสถานรอบใหม่จะทำให้สมรภูมิเอเชียใต้เข้าสู่โหมดอันตรายอีกหรือไม่เพราะทั้งสองประเทศเป็นเจ้าของนิวเคลียร์มีอาวุธนิวเคลียร์ สูสีกันค่ะ จีนจะมีส่วนร่วมโดยตรงมากขึ้นแม้ไม่อยากให้เกิดสงครามแต่คงยากจะหลีกเลี่ยงค่ะ